เอกกี้ซียูสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไร
จอบแอบถ่ายเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะ
แค่สายลอยจอบลอย มาดูว่าไอ้น้องเนี้ยอะอย่างให้อ้ายกินนะ ทอดปลาทูเหรอ
ใช่
ปลาทูอยู่ทะเลปลา
ปิด
ปลาทูบอกร้อนจังเลย อาปาก
อืม โอ้
<laughs> หยอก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 
ทอดไป
เมนูของฮะ
ทอดไปเต้นไป
ล่ะ ทอดไปเต้นไป แล้วคืออะไร มันคืออะไร
หมดคันไฟ
มันคืออะไรมดคันไฟ อ๋อมดคันไฟขึ้นตรงนี้เหรอ
เนี่ยพวกคุณกินแล้วคุณไม่เก็บเลยนะ
เศษขนม ตอนนี้ก็นั่งรอนะครับรอปลาทู สุกอยู่นะครับ FC วันนี้ฝนตกอากาศเย็นเย็นน่าหลับน่านอนมากเลยพี่น้อง พรุ่งนี้วันพระด้วยนะเธอจ๋า นอนหลับดีๆนะเดี๋ยวจะมีแสงไฟรำไรรำไร เข้ามาหาถึงในห้อง กลัวไหม
อืม
ไม่กลัวเหรอ
อยากเห็นจริงๆจังๆจะๆมากกว่า
ถึงขั้นอยากเห็นเลยเหรอ
ซิงซิง เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวค่อยเล่น
<laughs> ก็อยากเล่นด้วย
เขาทำกับข้าว
<laughs> แล้วใครนอนสบายจังเลยอยู่ทางโน้น
โทน
ไอ้โทษเหรอ
อืม
โอ้โห นอนแต่วันเลยนะหลวงพี่ อ่ะกลางคืนแล้วก็วิ่งไล่เห่ากันโอ้โหหน้าดำหน้าแดงไม่ได้หลับไม่ได้นอน ที นี่หัวค่ำนี่หลับแล้วทางนี้ ทางโน้นก็เป็นเมนู ปลาทูทอดนะครับของคุณปุ้ยนะครับ FC โอ้ เสียงทอดหรือเสียงระเบิดแล้วนะ <laughs>
ไปกันเอง
โอ้ เอา ตกใจเลยเหรอ ถึงขั้นตกใจเหรอ โอ
ตกใจ้เองเลยโอ้ย
ถึงขั้นตกใจเองใน FC ตอนนี้ผมก็เอียนหลังพักผ่อนนะครับ FC อยู่เปรตรงที่บ้านนี้นะครับ FC โน่นข้างหลังก็จะมี อาเจ้าเหมียว ดูดิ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 นั่นอยู่เป็นเพื่อนนะครับ
ชานม
ชานม ทำแจ่วอะไรนี่ แจ่วธรรมดาเหรอแจ่วพริกขั่วใส่พริกน้ำปลา แค่นั้นใช่ไหม แค่นั้นก็โอเคแล้ว มันมีผักกาดผักกะหล่ำอยู่ นิดนึงนั่นแหละ พอได้กินแก้มอยู่ แค่นั้นก็อร่อยแล้วปลาทูเด็กๆก็รับประทานได้อยู่เนาะเมื่อเช้า กินอะไรไข่เจียวเหรอ
ไข่เจียว
ใช่ไหม กับคอยกินเฮ็ดเมื่อเช้านี้
อ่า
ที่ไปที่ทำงานก็
ทั้ง
ได้อาหาร รสเด็ดเกือบทุกวันเลย ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นมากเลย ตั้งใจจะไม่กินข้าวนะ FC
เหรอ
<sighs>
มัน เหยียบ
ทางจัดการเลย
มันเปื้อน
ดูเธอทำก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับ FC เนาะนะครับ ก่อน จะหลับจะนอนเย็นนี้นะครับ ก็มาดูว่าเมนูคืออะไรอะไรเธอ
มันกระเด็น
โอ้ย <coughs> ทำกับข้าวมากี่ปีแล้วเนี่ย
มันกระเด็นโดนขาลืมบอกไปวันนี้เธอ ตรงโซนถังน้ำแข็งอ่ะ
โซนถังน้ำแข็ง
ตรงแป้นไม้อ่ะ ที่มันอ่อนโยบเยบอ่ะ เรียบร้อยแล้ว
มันคืออะไรเรียบร้อย
ฉันเดินไปเหยียบ วับ
ล่ะ
ตกลงไปเนี่ย
ก็ควรพิจารณาดูนะ
ตรงนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นรอยหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร
ไหนอะไรคือตรงไหน
ตรงนี้ตอนที่มันลงแรกๆมันปูเป็นโนเป็นก้อนเลย ตอนนี้มันยุบแล้วมันลงแล้ว
ขาใช่ไหมนะ นึกว่าแง่งคิง
ดีนะที่เป็นเขาถ้าเป็นลูกแล้วเจ็บเลย
ดีแล้วล่ะ ฟาดเคราะห์ไปซะ อย่างน้อยก็ไม่เป็นไรมาก
คนที่ช่วย เขาขึ้นก็คือ ผู้นี้
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยใช้เชื่อด้วยลูกพี่
จับล็อกแขนเขาด้วยเลยจับแขนเขาอุ้มขึ้น
ละ ละลูกถึงขั้นยกได้แล้วเหรอ
ลูก
ละ ตอนนี้ใส่เสื้ออยู่นะครับ FC
แม่นี่เสื้อใครอ่ะ เสื้อฉัน เสื้อพี่กัน
อ่ะ เท่ไหม
นั่งใส่เสื้อหรือมา
สวัสดีครับ FC ด้วยดิพ่อถ่ายคลิปอยู่สวัสดีครับ
สวัสดีนะ
กัปตันยังไม่ใส่เสื้อเลยเดี๋ยวยุงกัด
กลิ่นอะไรใช่ ไงไม่ใช่กลิ่น
โอ้ดูดิแต่ละคน FC บ้านนี้ อะไรก็ไม่รู้
บลูกดุงนัง
<laughs> <laughs> อีลุงตุงนาง เดี๋ยวตัดผมกันนะพรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้านะ
ไป
ถ้าตื่นเช้าพ่อจะพาไป
ไปเป็นเนน ไปเป็นเนน
ถ้าไม่ตื่นเช้าพ่อก็จะไม่พาไป
ไปเป็นเด็กวัด
ไปเป็นเนนเดี๋ยว
ใช่ 1วัน
บอกทุกคนตื่นเช้าเจ้าของอ่ะ เงาะไม่ยอมตื่น
ก็ตื่นตี 4พ่อไม่ต้องเช้ามาก6 โมง 7 โมงก็ไปถึงนู่น
บอกไม่บอกคนอื่นตื่นแต่เช้าบอกเจ้าของเด้
พรุ่งนี้จะหยุดจะตื่นประมาณ9 โมง
แม่ ปลุกหนูด้วยนะถ้าหนูไม่ตื่นก็ตะโกนใส่หูหนู
เอาตะโกนเลยเหรอ
ถ้าตะโกน
ถ้าไม่ตื่นอีกพี่จะจับไปตันโยนลงหลังคา
โอ้ย
ถ้าหนูไม่ตื่นอีกแม่ก็ถีบหนู
ไหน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 อาหารดูดิ ได้อะไรดูดิ โอ
เปิดไฟด้วยสิคุณ
้ยลูกน้องจะจัดแล้ว ไม่เป็นไรเห็นอยู่อ่ะ เห็นอยู่ เดี๋ยวทำน้ำพริกก็จะได้รับประทานอาหารเย็นกันแล้ววันนี้
อยากกินปลาหมึกนะ
อย่าไปอยู่ตรงนั้นลูกมดกัดมดคันไฟนะตรงนั้นอ่ะ
พ่ออยากกินปลาหมึก
เดี๋ยวค่อยกิน
ปลาหมึก
เดี๋ยวค่อยกินลูก กินปลาทูไปก่อน
อยากกินอาหารทะเลอ่ะ
นู่นนะฮะ FC ตอนนี้ก็ จะเตรียมรับประทานอาหารเย็นกันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น
แต่เอีย
ปลาทูทอดและก็แจ่วนะครับ FC แล้วก็มีผักเล็กน้อยนะครับ
เกี่ยวบอง
ก็ ประมาณนี้แหละครับ กับข้าวเย็นของบ้านเอกกี้ซียูนะ FC เอาทางโน้นเตรียม
ทำไงดี
เดี๋ยวปุ้ยเขาก็จะจัดการ
พ่อเอาออกไม่ได้ทำไงดีมันต้องทำไงดี
ฮะ
ตอบไม่ได้มันต้องทำไงดี
เฮ้ยเฮ้ย จริงเหรอ เอ้ยยอลองดิ
ทำไงดี
ติ้งติ้งเอ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดี
บิน
โอ้
อ๋อ
อย่างนี้
อ๋อ
ยัง ไปอยู่กับพ่อเถอะเล่นกับพ่ออย่างเงี้ย
อ่ะปุ้ยก็จะทำน้ำพริกแล้วนะครับ FC ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์กับคลิปนี้เลยนะครับ พวกเราขอส่ง FC เข้านอนแล้วก็ขอให้หลับฝันดีนะครับ ดีใจกับFC ที่ถูกหวยรวยรางวัล แล้วก็ขอเสียใจกับ FC ที่อาจจะพลาดไปงวดนี้ ไม่เป็นไรครับ งวดหน้าว่ากันใหม่ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
สองงวดหน้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เด็กๆ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พี่บูสวัสดีครับ
ครับ
เอกกี้ซียูก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย